เจ็ด
วันเดือนปีเกิดที่อนุวัฒน์
อืมอร่อยอร่อย อร่อยมากเลย อร่อยมากเลยนี่
สวัสดีค่ะ มาเด้อมาเด
ขาอ่อน้แซ่บ
อกินข้าวเด้อ
ใครที่มีอาการชาที่แขนขา
แกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ด ออด
ไม่อยากกินแล้วคนแรก กินได้แน่ปะ
แกงเห็ดบ้านพี่ยูโร ป้าดาเอามาแล้ว สองอันเหรอ
สี่
อืม เยอะเนาะ
สี่ดอก
เออมีมดนะข้างล่างแหละ มดหนีน้ำมา
นั่งขัดสมาธิมันหนู
ต้องนั่งขัดสมาธิมีมด
กาแฟก็ตกละ
ตกไปเลยจะได้ช็อตเด็ด
อืม
แกะปะบอก ลืออยู่ทำไม
มีน้ำพริกนะฮะ
อืม
อุ้ย
มีแกงเห็ดด้วย
พี่เสือกินไม่ได้กิน
อืม
อันนี้อะไร
เนื้อ
เนื้อ
เนื้อก็กินไม่ได้
เอาปลากระป๋อง
นี่ไงน้ำพริกผักเนาะ
เดี๋ยวแล้วมันกึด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 
แล้วก็นี่นะปลากระป๋องโรซ่าโรซ่าปลากระป๋องปลากระป๋องคือโรซ่า
เอา บอกยี่ห้อเขาเลยบอก
เผื่อเขาจะติดต่อมาให้โฆษณา
เอาง่ายๆเสือ เผื่อเขาจะส่งมาให้เรากินโฆษณาให้เขา
เผื่อเขาจะสนใจ
อ้วน
บอกโอ้อุตส่าห์โฆษณาให้ส่งมาให้เสือพาไปสัก2 ลังสิอ้าวนะนี่นะฮะปลากระป๋อง นะเป็นปลาแมคเคอเรลนะฮะ
ชิมเยอะก่อนล้าง
อืม
ทอดเสร็จแล้วก็ราดพริกให้พร้อม
เนื้อมันแน่นมากเลยนะ เดี๋ยวกึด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 
ไม่ต้องใส่จานเนอะใครจะตักเอาก็ตักเอา
เขามาไม่ใส่ยังไงก็ได้ล้าง
ล้างทำไม ก็ตักเอานั่นแหละ
ก็จานนี้ไม่ล้างแล้วจานขาว
เผื่อกินไม่หมด
อืม
เอาเข้าตู้เย็น
กินไม่หมดเขาก็ไม่ให้ใส่กระป๋องไว้นะมันมีสาร
เหรอ อืม
มันไม่ทันแล้วเขาอัดมาตั้ง ครึ่งปีแล้ว
เขาให้เทออก
อืม
ก็จะขอสปอนเซอร์เขามากินฟรีมาพูดอะไรเนี่ย อันนี้เขาเรียกผักอะไรอ่ะ
ขาอ่อน
เขาเรียกว่าขาอ่อน
ขาอ่อน
ขาอ่อน ไหนแจ่วของเราล่ะเทออกมาหน่อยดิเสือ
หืม
แจ่ว
อืม
ก็คือเก่า
อันนี้เจ
โอ้ยข้าวเหนียวติดมือเด้อพี่น้อง
โอ้ยแมงวี
ซื้อจริงๆเนาะ
พัดลมขนาดนี้ยังเอาไม่อยู่เลยเหรอเนี่ย
ซื้อจริงๆเลย
พัดลมยังเอาไม่อยู่
น้ำพริกไข่อร่อยแท้
อืม
นั่นไงนางงาม
นางงาม นี่น้ำพริกนางงาม
อ๋อ ม
พลวัต
อืม
ลงคลิปอะไรไปจัง
ลานอุ่น
นั่น หืม
ฮะ
คลิปทำความสะอาดวะ
อืม
เห็นหน้าประดาแล้วกล้องบัง
อร่อยทำอะไรไหมพี่ก่อน
อืม
อร่อย
อร่อย จะงานนะ
แต่มีมา
ไปไหนเนี่ย
ก็คิดกับเนี่ยนะ
เข้าฟิตแล้วฝึกงาน
เด็กฝึกงาน
เด็กฝึกงานไปแล้วสวัสดีค่ะวันนี้วันพุธ เกี่ยวใครเกิดวันพุธมั่ง
อืม
แอนเหรอ
เอาตัววันศุกร์
ดาด้า
โอ้
จริงเหรอ
เดือนพฤหัส แต่ที่กลางคืน
อ๋อ
แสดงว่าที่นี่ไม่มีใครเกิดวันพุธเลยเนาะ
เสือไม่กินบอก
รู้กินไปแล้วสองกล่อง
เป็นไงปุ๊
ก็ถึกๆนะ
ย่ากินข้าวยัง
ย่า
เรียกค่อยอยู่แต่ค่อยบอกกินก่อน
เห็ดตีนช้างใช่ไหม
เอาข้าวอีกไหมปุ๊
เห็ดที่เอามาจากบ้านพี่ยูโรที่ดอกใหญ่ๆเท่าหน้าคนอ่ะ
พูดเพราะๆนะ เห็ดเท้าช้าง
เออ
เห็ดเท้าช้าง
ว่า
อืม
เออ
พอยัง
เอา
เหลือไหม
เนื้อมันแน่นยิ่งกว่าเห็ดตับเต่า
ใช่ แต่มีคนบางคนไม่กล้ากิน
อืมถ้าคนเขาไม่เคยกินก็ไม่กิน
ค่อยเคยกินอยู่
แต่ก้อยก็เคยกินอยู่แถวบ้านก้อย
เหมือนคอยน่ะ ไม่เคยกินก็ไม่กินเลย
ขึ้นอยู่ มันขึ้นอยู่แล้ว
แกะมาชิมอาหารเจหน่อยดิ
ได้ค่ะ กินเลยค่ะ อันนี้ปลาเค็มอันนี้ปลาเค็มเจค่ะ
อะไรเราแกะมา
อันนี้ปลาเค็ม อันนี้ปลาเค็มเจ
ทำจากอะไร
เรากินหน่อยสิหอมนะ
อันนี้ปลาเค็มเจ อันนี้ปลาเค็มเจ
ทำจากอะไรอ่ะ
เนี่ยปุ๊มันเคยกินอาหารเจอยู่
อืมมันก็อร่อยดีนะ
กินมันกับน้ำเต้าหู้
มันเหมือนปลาจริงๆนะ
เออ
นี่เหรอ
อืม
อันนี้โปรตีนเกษตรเจ
อื
อันนี้โปรตีนเกษตรหมัก
ม มันเหมือนไก่
ไม่เอา
เจ
จริงๆนะเนี่ย
เดี๋ยวกินอันนี้ก่อน ยำบ่ทัน
แบ่งเพื่อนๆให้ชิม
พอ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 
ให้ชิมเฉยๆ
อืมมันเหมือนของจริงอะนะเนี่ย มันเหมือนไก่ย่าง
มันกินได้จริงเหรอเนี่ย
มันจะไม่ยุยุเลย
หอม
มันทำจากสาแป้ไอเนี้ยสาลี
มันเหมือนไก่ไง
ใช่นี่ไง
อืม
นี่ไงมันเป็นอย่างเงี้ย
นี่จีกินน้ำยาไก่ได้
เออได้มันจะเป็นเหมือนกากปลาทูเลยดิ
อร่อยนะ
ไม่ได้จะเปลี่ยนไปกินเจแล้ว
ไม่ได้หรอกไม่ได้กินเจ
ติดใจ
ไม่แน่นะ
อายุมากไป
อืม
กินวันพระก็ได้ แต่
ใช่ มันเหมือนแม่คำสายวันพระเขาก็จะนุ่งขาวห่มขาว
อืม อืม หรือวันเกิดตัวเอง
เฮ้ย มีเงาเสือ
ต่อไต เสือโดนต่อไต
เลือด เลือดไหล กินข้าว
ไม่ได้ต่อยอย่างเดียว
มันกัด
กัดแก้ม
กินข้าวทั้งเลือด
อ๋อมันคิดว่าเป็นอาหารมันก็เลยกัดไปให้ลูกๆมัน
ถ้ามันคิดอย่างนั้นก็ดีสิ
เออ
แปลว่าเราเนื้อหวาน
อืม
มันจะหยดใส่ข้าวนะเสือ
อืม
แล้วมันจะหยดใส่ข้าว
อืม
เลือดเจ้าเนี่ยมันจะหยดใส่ข้าว
รีบเช็ดเดี๋ยวมันจะติดแดง อาหารเจอร่อยเหมือนกับของเหมือนกับเนื้อจริงๆเลยเขาทำสุดยอดเนาะ
เขาทำจากอะไรรู้ไหม ถั่วเหลืองมั้ย
เออมีถั่วเหลืองมีผสมแป้งมีหลายอย่างอยู่ดีบุกดงอะไร
อืม
อืมแต่มันก็อร่อยนะหอมเนาะ
เงี้ยแล้วแต่เขาผสม อืม มันแพง
อืมนั่นแหละ
อาหารเจแพงกว่าหมู
ที่จะกินเจไม่ได้ก็เพราะมันแพงนี่แหละ
แพงลูกชิ้นถุงหนึ่งก็70-80
นะ
บาท
มาจากไหนอ่ะ
อะไร มาแต่เมื่อวาน
อ๋อ
อาหารเจแพงแล้ว
มันกินไม่หมด มันกินไม่ได้ มันอิ่มแล้ว
กูชอบกินนะไส้กรอกถ้าสังเกตดูกูชอบซื้อ
ไส้กรอกอีสาน
เหรอ
ป้าที่บ้านกินข้าวเยอะบ่
มันกับข้าวชอบมันนะ
มันนี่ไงแกงเห็ดนี่ไง
ลองชิมแล้ว
โอเคไหม
พอแล้วชิมแล้ว
เอาก็มีข้าวเหนียวมันมี เฮ้ย
ก็อย่าเข้ากินเฉย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เรียกรถ
แล้วไป
ๆไปเช็ครถรอเราเลยแหละเราก็กินเร็วๆ
อืม
โอ้หลานเขายังไม่ออกมาเลยหายตัวไปแล้วอ่ะ
ร้านเราก็ร้านไปตั้งแต่เช้ามืดก็ไม่เห็นเลย
อืม ยังไม่กลับบ้านเออ
เอาเหรอ
คืนนอนอยู่แบบนี้
เฮ้ยไม่ใช่ไป
คอยออกมาซักผ้าตอนประมาณตี 5 มันก็ไม่มีแล้ว
โอ้ โอ้
ฮะ
ไม่ได้ไปตั้งแต่ที่เรามาแล้วกับตามรถออกไปเลย ที่มาถึงน่ะ
มาแล้วแหละ
อืม
ถามค่อยรู้ดีทุกอย่าง
อืม
แต่คนเป็นผู้ซื่อ
เหรอ
มันไปทำก่อนเราแต่ ตี 5ตี 4
อืม
ไม่ได้เสร็จแต่ต่อไปนะ
ๆยังไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำคนเดียวมันก็ไม่รู้ แต่เรารู้เราไม่เห็นมันอยู่ตรงนี้ ตั้งแต่เช้า
โอ้ยกินไปกินมา
นี่หมูไหมปุ๊อันนี้คือหมูนะ
เออหมู
กินไปกินมาอิ่มบอก
อิ่มแปลกเนาะ
แปลกมากเลย FC กินไปกินมาอิ่ม
อืม
ถ้าคุณไม่รู้สึกอิ่มต้องรีบไปหาหมอแล้วล่ะ
เออ
เพราะว่ามันจะโตเกินวัย
แปลก
อันนี้ไปจริง
นั่น
อืมไปแล้วไม่ทันแล้ว ไม่รอแล้ว
ไม่เรียกเลย
อืม
เข้าใจยัง
วันเดียวค่ะตั้งกล้องไปด้วย
เดี๋ยวไม่ได้แบบนี้
อืม
จะส่งของ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
อืม ไปส่งของ
ไปส่งของ อย่าเพิ่งตื่นตูม
เอาอีก เอายังไม่อิ่มแล้วเอาอีก
ไม่รู้มันกินแล้วไม่หยุดไม่ได้เนี่ย
อืมเสือกินได้เยอะมากเลย
มันอร่อยที่ข้าว